ร้อยตำรวจตรีกรวิกจันทร์แด่นหรือหมวดแว่นครับหมวดแว่น
Hi everybody, my name is D J Van. I am come from Maybelline, New York. Check this.
Lonely, I'm Mister Lonely. I have nobody. On my own. Mister Lonely, I have nobody on my own.
Slow down.
My music brings the boy to the yard, and my life is better than shop. Pure life is better than pure. La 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 la. Just want it.
เหนื่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
Very เหนื่อย
ไม่กล้าแจ้งความเลยนี่
What's your name?
Mana.
I said, what is your name?
Mana.
I love you.
Bunker. เปิดเบดังดังให้เบสบัมบูมพวงลำพงชาพังลำพงดังโจพวงเปิดไปดังดังให้เบบัมปูพวงลำพงชาพังลำพงดัง So สมัยที่ผมเรียนอยู่ที่รัฐเมเบลีนประเทศนิวยอร์ก ผมมีโอกาสได้ศึกษาในการทำเพลง
เอาแล้วเว้ย
โดยใช้ Music Machine ไอ้เครื่องนี้มันจะอัดเสียงเข้าไปทีละเสียง just like ถือถือคุยคนเดียว
คุยคนเดียว จะบิน
ผมจะมีอยู่สี่เสียงด้วยกัน เป็นเสียงเริ่มต้น Just like number one is กระเดื่อง snare เสียงเบส เสียงอวกาศตาลาว เริ่มต้นจากเสียงที่หนึ่งกระเดื่อง เสียงที่สอง snare one two three check น้องมะนาว Come here baby. On the right hand ไม้นี้ เวลาพี่พูด หนึ่งสองสามสี่มะนาว หนึ่งสองสามสี่
มะนาว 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 มะนาว
Dum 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 dum.
Sorry, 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 sorry จะพัดจะพูดจะมือจับนี้จะไปจับมาของมันอะไรกันวะ Sorry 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 จะพัดจะพูดจะนู่นจะนี่จะไปจะมาของมันอะไรกันวะ เฮ้ยอีเตอีเตอีไตอีไตอีเตอีเตอีคืออีคืออีไตคิวดีคิวดีคิวดีโซลาอาโออีเฮ้ยไปกินซูชิหรือฮานามิหรือซูกันชิเรากันอันเราวันดีวะ มันเป็นเงือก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 มันเป็นเงือกเงือกเงือก ตีมันต้องชอบดนตรีมันต้องชอบชอบดนตรีมันต้องชอบชอบดนตรีมันต้องชอบ Sorry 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 จะพัดจะพูดจับมือจับนี้จะไปจับมาของมันอะไรกันวะ
มิกสดเลย
Sorry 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 จะพัดจะพูดจับนู่นจับนี่จะไปจับมาของมันอะไรกันวะ เฮ้ยอีเตอีเตอีไตอีไตอีเตอีเตอีคืออีคืออีไตคิวดีคิวดีคิวดีโซลาอาโออีเฮ้ยไปกินซูชิหรือฮานามิหรือซูกันชิเรากันอันเราวันดีวะ มันเป็นเงือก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 มันเป็นเงือกเงือกเงือก ตีมันต้องชอบดนตรีมันต้องชอบชอบดนตรีมันต้องชอบชอบดนตรีมันต้องชอบ
มิกสดเลย
แต่สมัยที่ผมเรียนอยู่ที่รัฐเมื่อกี้รัฐอะไร รัฐเมเบลีนประเทศนิวยอร์กผมมีโอกาสได้บินไปเยี่ยมคุณยาย ที่รัฐลอรีอัลประเทศปารีส จนก่อกำเนิดเป็นเพลงหนีขึ้นมา Hey yo, what's up? What's up everybody? What's up? What's up? What's up น้องมะนาว What's up? Oh yeah. What's up พี่ชาย What's up? Yeah. หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าคำว่า What's up มีที่มาจากไหน What's up ไม่ได้มีที่มาจากไหนไก่ What's up มาจากประเทศไทย What's up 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 อายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเจ็บปริบ น้องอายุสามสิบ สามสิบละทำไมยังสวย โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตับว่าจะชวนไปดันเอาให้มันตาด้วย เห็นคุณแล้วผมป่วย ก็คุณสวยจนผมยืนกลวย What's up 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 ทำไมคุณท็อปถึงดูแล้วยิ่งสวยดูทีไรคุณยังขาวคุณยังหมวย ถ้าคุณไม่ว่าแล้วผมจะพาไปกินกล้วยแต่ถ้าว่าคุณให้ค่าผมจะพาไปแทงหวย สาวสวยแต่ละคนผมเหลียวมองจนคอเคล็ดคนหรือนางฟ้าทำไมน้องถึงสวยเช็ดอยากจะพาน้องสาวไปฮันนีมูนที่เกาะเสม็ดถ้าน้องเผลอน้องเมาจะพาน้องไปนอน ไปนอนที่ภูเก็ตแต่สายตาของเธอดูแล้วมันเย้ายวน สายตาของเธอดูแล้วมันชักชวนเดินเข้าไปตรงๆก็กลัวว่าหัวของคุณจะสวนใจเย็นๆ แต่หน้าอกหน้าใจของคุณก็พลอยเชอมาสะโพกบันท้ายเหมือนอย่างทิพราชบาลเรียวขาคูนั้นมันเหมือนกับเอฟตัติกันแต่พอผมมองที่ตรงเป้าคุณคือโคบานคุณคือโคบาน What's up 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 What's up